โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ มติคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ และเพิ่มศักยภาพของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็น และคนพิการ ซึ่งเป็นผู้เปราะบางที่ขาดความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และสังคมให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่าย ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบสี่จุดห้าห้า ล้านคน ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านคน เป็นคนที่ยืนยันตัวตน อี เค วาย ซี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนพิการจำนวน สองจุดหนึ่งห้า ล้านคน ที่ขึ้นทะเบียนขอมีบัตรประจำตัวคนพิการตามฐานข้อมูลของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิทธิที่จะได้รับจากโครงการ รัฐจะสนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน โดยจะจ่ายครั้งเดียว ผู้มีสิทธิสามารถซื้อสินค้าและบริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต โดยไม่จำกัดประเภทร้านค้า ช่องทางการรับเงินสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รัฐจะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน กรณีที่ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ รัฐจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารตามที่แจ้งความประสงค์ในหนังสือให้ความยินยอมจ่ายเงินสวัสดิการ เข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบุคคลอื่น ณ สำนักงานคลังจังหวัดหรือกรมบัญชีกลาง ช่องทางการรับเงินสำหรับคนพิการ สามารถรับเงินผ่านช่องทางการรับเงินเบี้ยความพิการที่ได้รับจากอปท กทม และเมืองพัทยา หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนของคนพิการ โดยจะเริ่มทยอยจ่ายเงินครั้งแรกวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแบ่งกลุ่มตามเลขประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายดังนี้ เลขศูนย์ จ่ายวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขหนึ่ง สอง และสาม จ่ายเงินวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขสี่ ห้า หก และเจ็ด จ่ายเงินวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขแปด และเก้า จ่ายเงินวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีโอนเงินไม่สำเร็จ จะโอนซ้ำจำนวน สาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ภายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ภายในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครั้งที่สาม ภายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สามารถตรวจสอบผลการจ่ายเงินในวันถัดไปหลังจากวันที่จ่ายเงิน โดยผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ สามารถตรวจสอบผ่านช่องทางต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผ่านเว็บไซต์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง เว็บไซต์ โกเวลแฟร์ ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สาม แอปพลิเคชันรัฐจ่าย และ สี่ คอลเซ็นเตอร์กรมบัญชีกลาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถตรวจสอบผ่านช่องทางศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กด หนึ่ง และกด ห้า คนพิการสามารถตรวจสอบผ่านช่องทางดังนี้ หนึ่ง เว็บไซต์ โกเวลแฟร์ ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เช็ค สอง ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สาม คอลเซ็นเตอร์กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ เจ็ดศูนย์หนึ่ง ถึง เจ็ดศูนย์สอง หรือศูนย์บริการคนพิการจังหวัดทั่วประเทศ และ สี่ อปท กทม และเมืองพัทยา ที่คนพิการรับเบี้ยความพิการ